Happy สงกรานต์ Day ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาอัดคลิปนะคะที่จะพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งเชื่อว่านะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะ stuck นะคะกับสิ่งนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการที่รักตัวเองนะคะ หรือว่าเรากำลังเห็นแก่ตัวนะคะ ซึ่งสองคำนี้นะคะเป็นเส้นบางๆนะคะที่แบ่งแยกนะคะ ระหว่างการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าคนไทยเรานะคะ บางทีเนี่ยก็อาจจะถูกสั่งสอนมานะคะ ให้เข้าใจผิดนะคะ ซึ่งยูเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเข้าใจผิดนะคะว่าคนที่รักตัวเองเนี่ยคือคนที่เห็นแก่ตัวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมาถึงวันนี้ค่ะที่ยูนะคะรู้สึกว่ายูตกผลึกนะคะแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยความหมายจริงๆนะคะของการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาไขปัญเอ่อเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้เรานะคะเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยถ้าถ้าสำหรับยูเองนะคะนิยามของมันเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยเอาตัวเองนะคะไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะอันนี้เรียกว่าเห็นแก่ตัวนะคะแต่การที่เรารักตัวเองเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยจะนึกถึงตัวเองเอ่อประโยชน์ที่ตัวเองจะได้จากสิ่งเหล่านั้นด้วยนะคะควบคู่ไปกันกับ คนอื่นนะคะจะได้ประโยชน์จากเราด้วยนะคะก็คือเป็นการได้ประโยชน์แบบวินวินนั่นเองนะคะซึ่งนอกจากนี้นะคะคนที่รักตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่รักในการพัฒนาตัวเองนะคะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะการเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสังคมที่ดีมากขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งการที่เอ่อเลือกนะคะที่จะคบคนนะคะไม่คบคนที่ทำให้เราเนี่ยเอ่อ toxic นะคะหรือว่าทำให้จิตใจเราเนี่ยตกต่ำลงนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่พูดจาดูถูกเหยียดหยามนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็ต้องดูเจตนาเขาด้วยนะคะว่าคำพูดของเขาเนี่ยมีเจตนาที่ดีหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยคำพูดของเขาเนี่ยก็อาจจะมีเจตนาที่ดีนะคะเพื่อที่จะยกระดับหรือว่าทำให้เราเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นนะคะแต่คราวนี้เนี่ยคำพูดเขาอาจจะดูรุนแรงนะคะแต่ว่าให้ดูที่เจตนาเขานะคะว่าเจตนาของเขาเนี่ยแฝงไปด้วยการที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยากเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็ต้องแยกให้ออกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการที่เรารักตัวเองเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีเลยนะคะก็คือการที่เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากเพียงพอค่ะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากเพียงพอนะคะแล้วก็มีเอ่อ self-esteem ที่สูงนะคะซึ่งคำว่า self-esteem ที่สูงเนี่ยมันต้องมาจากการที่เราเนี่ยทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะได้ประสบความสำเร็จนะคะหรือว่ามีการตัดสินใจนะคะที่ถูกต้องนะคะหรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยมีความสามารถในการรับผิดชอบนะคะในสิ่งที่เราทำนะคะได้ด้วยตัวเราเองเนี่ย self-esteem เนี่ยมันก็จะเกิดการสะสมนะคะแล้วมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันก็จะต้องไม่ไปถึงขั้นของอีโก้นะคะอีโก้เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ฟัง นะคะคนอื่นเลยนะคะคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่อย่างเดียวโอเคค่ะสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะการดื้อเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรู้จักคุยกับตัวเองนะคะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่านะคะโอเคค่ะกลับมาค่ะในเรื่องของการรักตัวเองนะคะแล้วก็การเห็นแก่ตัวนะคะคนหลายๆคนนะคะมองว่าคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยคือคนที่นึกถึงแต่ตัวเองถูกต้องไหมคะซึ่งถามว่ามันเป็นเช่นนั้นไหมนะคะมันก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะคะแต่มันมีความแตกต่างนะคะคนที่รักตัวเองเนี่ย เขาจะมองว่าสิ่งนั้นเนี่ยก่อนที่เวลาเขาจะเลือกอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยมันมีคุณค่ามากพอไหมนะคะมันทำให้ชีวิตเขาเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่านะคะหรือมันเอ่อ เข้ามาแล้วกระทบต่อภาพรวมในชีวิตของเขามากน้อยแค่ไหนนะคะหรือแม้กระทั่งเอ่อการเข้ามาของคนคนหนึ่งหรือว่าสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งเนี่ยเอ่อเขามีวิธีการมองแล้วก็การจัดการอย่างไรนะคะคนที่รักตัวเองเนี่ยมักจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็มองเห็นโอกาสนะคะในทุกๆวิกฤตนะคะเขาจะเอ่อพยายามทำให้ตัวเองนะคะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เจอปัญหานะคะเพื่อนๆทุกคนเขาเจอปัญหาเขาเจอความท้าทายเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนะคะแต่เขาจะมองหาวิธีที่จะพาตัวเขานะคะออกจากสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขนะคะหรือว่าแม้กระทั่งสิ่งนั้นเนี่ยมันกระทบจิตใจของเขานะคะ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นะคะที่ toxic นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเอ่อแย่ลงนะคะเขาก็จะมองหานะคะว่าจะทำยังไงนะคะให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าอ่ะอย่างยูนะคะสมมติว่ายูมีแฟนนะคะแล้วแฟนคนนั้นนะคะเอ่อเราเลือกเข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าเลือกมาแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะคะหรือแม้กระทั่งเอ่อมันดูเอ่อไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่เราเคยตั้งไว้นะคะเราก็อาจจะพูดคุยนะคะให้มีการปรับปรุงนะคะแต่ถ้าไม่มีการปรับปรุงแล้วนะคะคนที่รักตัวเองส่วนใหญ่เนี่ยค่ะก็คือเขาก็จะเทเลยค่ะเพราะว่าเขามองนะคะว่าอนาคตเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะแล้วเขาก็มองว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนในอนาคตนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองแล้วเราก็มีการพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆนะคะ เอ่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ภายนอกเนี่ยอาจจะมองมานะคะว่าเขาเห็นแก่ตัวนะคะแต่ไม่ใช่นะคะเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมีจิตใจนะคะที่มั่นคงเข้มแข็งมากเพียงพอนะคะแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยควรที่จะเคารพเขานะคะเพราะการที่เขาเนี่ยรักตัวเองเนี่ยมันจะช่วยยกระดับนะคะบุคคลรอบข้างของเขานะคะให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เอ่ออย่างที่บอกนะคะว่าคนที่รักตัวเองเนี่ยคือคนที่รักการพัฒนาตัวเองนะคะการคนที่ดูแล mental health ของตัวเองนะคะแล้วก็ดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมันจะเป็นพลังงานนะคะที่จะทำให้คนรอบๆข้างของเรานะคะเป็นคนที่มีการพัฒนามากขึ้นนะคะดีขึ้นนะคะรวมถึงนะคะเราก็จะสามารถที่จะไป inspire นะคะคนรอบข้างของเรานะคะให้เป็นคนที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำชีวิตนะคะได้เต็มศักยภาพมากขึ้นด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือความแตกต่างนะคะของคำว่ารักตัวเองกับคำว่าเห็นแก่ตัวนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เชื่อมั่นนะคะในความรักตัวเองนะคะ ยิ่งเรานะคะมีความรักตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ เราจะแผ่พลังงานนะคะแห่งความสุข พลังงานแห่งความสำเร็จนะคะ พลังงานแห่งความสงบนะคะทำให้คนรอบๆตัวของเราเนี่ยรับรู้ถึงพลังงานนั้นนะคะ แล้วก็ไปเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นมีการพัฒนามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่รักตัวเองส่วนใหญ่นะคะ มักจะทำให้ตัวเองดีขึ้น และเขาจะยิ่งเขารักตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ เขาจะยิ่งรักคนอื่นมากขึ้นได้ด้วยนะคะ และการที่เขาเนี่ยจะไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะ หรือว่าไปทำร้ายคนอื่นเนี่ย มันก็จะลดลงนะคะ ก็เป็นการช่วยนะคะทำให้สังคมเราเนี่ยเป็นสังคมที่ดีขึ้นนะคะ เป็นสังคมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองสังเกตนะคะว่าใครนะคะที่เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ และก็ใครนะคะที่เป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะ เอ่อสิ่งเหล่านี้นะคะต้องใช้ระยะเวลานะคะในการพิสูจน์นะคะ เพราะว่าคนคนหนึ่งนะคะจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ พัฒนาให้ดีขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถสังเกตนะคะคนเหล่านี้ได้นะคะ เป็นคนที่รอบๆตัวเรานี่แหละนะคะ และเรานะคะก็จะสามารถนะคะที่จะมีการพัฒนาตัวเองนะคะ หาความรู้ใส่ตัวนะคะ แล้วก็ทำตัวเองนะคะให้มีมีปัญญานะคะ แล้วก็มีความสามารถมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาทำให้โลกใบนี้นะคะน่าอยู่ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย